เกิดขึ้นจริงอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับไทยลีกเล่นของสูงบุรีรัมย์ซัดแข้ง 6,200 ล้านทำเอาเหงียนกระอักต้องบินมาขอดูงานแบบด่วนๆก็เรียกว่าแจ็คพอตแตกกันเลยทีเดียวหลังจากประกบรอบ8ทีมสุดท้ายสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวงการฟุตบอลเอเชียนะครับที่ต้องบอกเลยว่าจับฉลากกันแบบหมาดๆมือยังร้อนไม่หายเลยครับเพราะว่ารอบ8ทีมสุดท้ายที่บุรีรัมย์สามารถผ่านเข้ารอบ AFCChampionsLeague Elite หรือว่าถ้วยใหญ่ของเอเชียนั้นก็มีการประกบแบ่งคู่แบ่งสายออกมาเป็นที่เรียบร้อยโดยปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจับฉลากออกมาเนี่ยเจอกับเจ้าภาพซาอุดิอาระเบียนะครับนั่นก็คืออันอาลีที่มีซุปตาหลากหลายแขนงเลยครับทั้งโรเบโตเฟอร์บิโนและก็ริยาสมาเลสอีกหลายๆคนนะซึ่งจะต้องโคจรมาเจอกันในวันที่ 26 เมษายนหลังสงกรานต์เจอกันแน่นอนครับผมเองก็ยังตื่นเต้นไม่หายนะที่ทีมจากในของเราจะไปกระทบไหล่กับทีมระดับโลกแบบนี้ซาอุดิอาระเบียอย่างอันอาลีพวกเขาเป็นทีมที่มีมูลค่าสูงมากๆเรียกว่าเป็นรองเพียงแค่อันนาเซอร์และก็อันฮิลานเท่านั้นนะครับเพราะมีผู้เล่นระดับบิ๊กๆมากมายซึ่งผู้เล่นตัวหลักก็แน่นอนว่าเป็นโรเบโตเฟอร์มิโนหรือว่าจะมีริยาสมาเลสโรเกอร์อิบาเนสคือหลายคนมากนะครับเป็นจุดเด่นเป็นตัวสำคัญโดยพวกเขาก็เอาชนะอันรายานมา 5-1 รวม2เกมผ่านเข้ารอบมาสุดท้ายเนี่ยมาเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วบุรีรัมย์เองครับมีมูลค่าภายในทีมเนี่ยเพียงแค่495 ล้านบาทแตกต่างจากอันอาลีที่มีมูลค่าทีมสูงสุด 6,200 ล้านบาทโอ้โหนี่มันกี่เท่าครับเนี่ย 4-5 เท่านะครับทีมต่างกันในรอบ8ทีมอย่างที่ผมบอกไปอันอาลีอยู่อันดับที่3ทีมมูลค่าสูงสุดส่วนบุรีรัมย์อยู่อันดับที่7ทีมมูลค่าสูงสุดนะครับก็รั้งรองบ๊วยของตารางเลยโดยทีมที่มีมูลค่าต่ำที่สุดในการแข่งขันรอบ8ทีมก็เป็นกวางจูครับมีเพียง307ล้านบาทอันดับที่8นะครับอันดับที่7เนี่ยบุรีรัมย์495อันดับที่6เนี่ยเป็นคาวาซากิฟันตาเล่ครับ560ล้านบาทอันดับที่5เนี่ยก็เป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอส645ล้านบาทอันดับที่4ครับเป็นอัลซาดจากกาตาร์นะครับที่มีมูลค่า 3,030 ล้านบาทอันดับที่3ก็เป็นอันอาลี 6,200 ล้านอันดับที่2เป็นอัลนาเซอร์ของคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองครับที่มีมูลค่า 6,400 ล้านบาทและก็อันดับที่1เป็นอัลฮิลาลที่มีมูลค่า 6,600 ล้านบาทเนี่ยครับคืออันดับทีมที่มูลค่าสูงสุดในรอบ 8 ทีมครั้งนี้ ซึ่งถามว่ามันมีผลเสียอะไรไหมที่ต้องเจอกับอันอาลี ผมคิดว่ามันมีแต่ได้กับได้นะครับ เพราะว่าบุรีรัมย์เองการผ่านเข้ามาเล่นรอบ 8 ทีมเนี่ยมันเป็นครั้งที่ 2 เท่านั้นที่ทีมทำได้ ซึ่งเป็นตัวแทนจากไทยลีกที่ส่งผลต่อประเทศไทยของเราเยอะมากนะครับ ทั้งการได้ค่าสัมประสิทธิ์ของเอเชียแซงจีนเป็นที่เรียบร้อยครับ และเราก็ได้โควต้า2+1+1 เก็บไว้ในมือ ซึ่งจีนยังไงก็ไม่มีโอกาสแซงได้เพราะว่าพวกเขาตกรอบไปแล้ว อยู่ที่บุรีรัมย์นี่แหละว่าจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน ถ้าเกิดเสมอหรือว่าเอาชนะได้เนี่ยมันจะเป็นแรงกระเพื่อมมันจะเป็นแรงกระหึ่มเยอะมาก และตอนนี้ก็โด่งดังไปทั้งอาเซียนแล้วครับ มีคอมเมนต์ของแฟนอาเซียนเยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย ถึงกับมีคอมเมนต์ออกมานะครับว่า 2 ประเทศที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของใคร ที่ยืนอยู่บนอิสระของโลก นั่นก็คือประเทศไทยกับซาอุดิอาระเบีย แล้วก็มีการอวยพรให้บุรีรัมย์ครับบอกว่าขอให้โชคดีนะบุรีรัมย์พวกเราสนับสนุนจากประเทศมาเลเซีย หรือว่าคอมเมนต์จากเวียดนามครับเขาบอกว่าผมเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะพวกคุณเป็นสโมสรที่แข็งแกร่งมากในอาเซียนตอนนี้รักจริงๆจากเวียดนามเมนต่อมาก็บอกว่าเป็นการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นพวกเราขอสนับสนุนทีมจากอาเซียนและมีโอกาสสูงนะที่จะเผชิญหน้ากับโรนัลโดจริงๆถ้าเกิดบุรีรัมย์สามารถผ่านอัลอาลีไปได้เนี่ยก็จะไปเจอกับคู่ของกวางจูกับอัลฮิลาน ซึ่งผมว่ามันเป็นงานยากเหลือเกินนะ และการผ่านเข้ารอบมาแบบนี้ หรือว่าการทำผลงานที่ดีแบบนี้ของบุรีรัมย์เองครับ ก็ทำให้สโมสรจากเวียดนามบินมาดูงานถึงบุรีรัมย์เลย ซึ่งก็เป็นสโมสรเจ้าบุญทุ่มในลีกรองของเวียดนามนั่นเองครับต้นสังกัดของเหงียนคองเฟืองที่ได้ประสานงานผ่านสมาคมกีฬาฟุตบอลเวียดนามเพื่อเข้ามาเยี่ยมชมสโมสรบุรีรัมย์โดยการมาครั้งนี้ก็ได้พบกับประธานเนวินชิดชอบด้วย และก็เหมือนจะตั้งใจมาศึกษาวิธีการบริหารจัดการของทีมแชมป์ไทยลีกของเรานะครับจับมือกันแบบยิ้มแย้มแจ่มใสนะเวียดนามตอนนี้เหมือนเขาจะตามรอยตามสเต็ปเราเยอะมากก็มีข่าวแว่วมาว่าจะใช้โค้ชญี่ปุ่นด้วยในชุดเยาวชนของเขาและที่พีคไปกว่านั้นครับเมื่อโชว์ฟอร์มโดดเด่นแบบนี้เนี่ยไม่แปลกเลยที่สโมสรในเอเชียสโมสรจากโซนอาหรับจะให้ความสนใจเนื้อหอมกันเยอะมากๆโดยเฉพาะสุพนัทเหมือนตาครับที่ล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมาอีกแล้วเกี่ยวกับทีมยักษ์ใหญ่ในเอเชียสนใจในตัวจะดึงไปร่วมทีม ซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยมี 3 คนด้วยกันครับ คนแรกก็เป็นกิเมปิสโซลี่กองหน้าตัวเก่งของบุรีรัมย์นั่นเองครับที่สามารถยิงประตูถล่มทลายในไทยลีกและฟอร์มร้อนแรงในถ้วย AFCChampionsLeague ก็ได้รับความสนใจจากทีมตะวันออกกลางโซนอาหรับกันเลยทีเดียว หรือว่าอีกคนนึงครับสุพนัทเหมือนตาตัวทีเด็ดทีขาดของทีมชาติไทยเราที่กำลังฟอร์มร้อนแรงเนี่ยทุกรายการลงเล่นตอนนี้ ยิงได้เกือบทั้งหมด และก็ได้รับความสนใจจากสโมสรในลีกญี่ปุ่น ปีหน้าผมว่าสุพนัทไปแน่นะครับ น่าจะไม่มีอะไรผิดคาด และก็อีกคนหนึ่งครับดิออนคูนักเตะสารพัดประโยชน์ที่ฟอร์มก็ร้อนแรงแล้วก็เล่นได้อย่างสม่ำเสมอ ก็ได้รับความสนใจจากทีมจากเกาหลี สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยยิ่งบุรีรัมย์เข้ารอบลึกเท่าไหร่ ก็ทำให้นักเตะในทีมยิ่งรับความสนใจจากทีมต่างๆในเอเชีย และก็ได้เห็นฟอร์มความสามารถของนักเตะบุรีรัมย์เยอะ มันถือว่าเป็นข้อดีมาก แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นข้อดีกับบุรีรัมย์เท่าไหร่นะที่อาจจะเสียนักเตะเก่งๆไปครับทีมต่างชาติชุดนี้เนี่ยสู้ได้ในเวทีเอเชียผมก็ว่าทึ่งเลยนะโดยการแข่งขันทั้งหมดจะเริ่มในเดือนเมษายนครับวันที่25 เมษายนเป็นอันฮีลานจะพบกับกวางจู FC 26 เนี่ยอันนาลีพบกับบุรีรัมย์ส่วนอีกสายหนึ่งครับมารินอสพบกับอันนาเซอร์ของคริสเตียโนโรนัลโดและก็คาวาซากิฟอนตาเล่พบกับอันซาร์เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเป็นทีมเจ้าบุญทุ่มจากกาตาร์ถามว่าโอกาสเป็นไปได้ไหมที่จะผ่านอันอาลีแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ในรอบ8ทีมนะครับเพราะบุรีรัมย์เองการเอาชนะยาฮูมาเนี่ยทีมยาฮูก็เป็นผู้เล่นระดับแนวหน้าของโลกเหมือนกันนะแต่อาจจะเป็นเกรดเป็นดีกรีที่แตกต่างจากอันอาลีนะครับอันอาลีเขาก็เอาซุปตาระดับยุโรปมาร่วมทีมเลยอย่างริยัดมาเรสเนี่ยอยากเห็นเหมือนกันว่าแนวรับบุรีรัมย์จะรับมือกันยังไงหรือว่าสุพนัทจะแหวกผู้เล่นระดับโลกได้ไหมอันนี้ก็น่าดูน่าติดตามนะครับที่สำคัญเนี่ยอาจจะได้ธีราทรกลับมาลงเล่นอีกครั้งหนึ่งในตำแหน่งแบ็กซ้ายเจอกับริยัดมาเรสโอ้โหเป็นแมตช์สำคัญมากๆอย่างไรแฟนๆก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับบุรีรัมย์ตัวแทนสโมสรจากไทยเราด้วยเอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับเดี๋ยวมาอัปเดตเกี่ยวกับทีมชาติไทยกันบ้างที่ล่าสุดนั้นโค้ชอิชิก็ได้ออกมาประกาศรายชื่อเป็นที่เรียบร้อยรวมไปถึงออกมาพูดเกี่ยวกับแข้งเจลีก2คนที่ไม่ติดทีมชาติในรอบนี้นั่นก็คือเอกนิษฐ์ปัญญากับเจริญศักดิ์วงกรครับซึ่งก็มีผู้สื่อข่าวถามแหละและโค้ชอิชิเองก็ออกมาบอกนะครับว่าการที่ไม่เรียกเจริญศักดิ์วงกรกับเอกนิษฐ์ปัญญาเข้ามาในแคมป์นี้เนื่องจากทั้ง2คนเนี่ยยังไม่ได้ลงเล่นกับทีมเพราะถ้าเกิดนักเตะไปเล่นในเจลีกแล้วไม่มีเกมเนี่ยทำให้ตัวเขาเองไม่สามารถเห็นฟอร์มการเล่นได้แต่ก็ถือว่ายังแข็งแกร่งนะครับกับทีมชาติไทยของเราชุดนี้เนี่ยก็มีตัวหลักครบนะทั้งชนาธิป สรงกระสินธ์ สุประโชคสารชาติสุปนัทเหมือนตาธนวัฒน์แบบนี้ก็ติดมาเบนจามินเจมส์เดวิดก็ติดมาซึ่งวันนี้ก็เป็นการรายงานตัวครับแต่อาจจะมีผู้เล่นบางคนที่ยังมาไม่ครบก็พร้อมที่จะเล่นเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเหมือนกันที่จะเจอกับศรีลังกาก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับทีมชาติไทยของเราโดยมี2โปรแกรมครับโปรแกรมแรกเนี่ย21 มีนาคมเจอกับอัฟกานิสถานและก็อีกโปรแกรมหนึ่งเอเชียนคัพรอบคัดเลือก25 มีนาคมเจอกับศรีลังกา ยังไงแฟนๆก็รอรับชมรับเชียร์กันได้ และก็อย่าลืมเชียร์บุรีรัมย์กันด้วยนะครับอีก1เดือนทางตารอดูกันได้เลยอ่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย